เป็นพิธีที่สืบเนื่องกันมาตั้งแต่ปัจจุบันอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเขาเรียกว่าพิธีชำระล้างนะครับ เวลาเราทำพิธีนี้นะครับ ตักน้ำหนึ่งกระบวยนะครับ ในบ่อเนี่ยตักน้ำมาหนึ่งกระบวย ล้างมือซ้าย ล้างมือขวา บ้วนปากเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพิธีชำระล้างก่อนเข้าสถานที่สำคัญทุกที่ญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้นะครับชำระล้างเลยนะครับ ตักหนึ่งกระบวยครับ ล้างมือซ้าย ล้างมือขวาบ้วนปากกระบวยเดียวนะ
ตั้งเอา อ่าพอ
มือซ้ายมือขวา แล้วก็บ้วนปากนะครับ เขาเรียกพิธีชำระล้างนะครับ
เอาเอา เอาบ้วนเลย
บ้วนก็ต้องบ้วนเจ๊
ที่บ้วนเพราะว่าคำพูดเราไม่ดี
นี่หมู
ว่า อย่าเล่นกับตำรวจสามครั้ง
อ๋อสาเหตุสาเหตุ
พวกหมาเสีย
เดี๋ยวบ้วนเยอะหน่อย เจ้าดีแล้วพระ